สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวปอห้วยยางเด้อสบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยก็สบายดีสวัสดีเด้อเบิดทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็ข่อยก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหลายหลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะว่าเป็นจังไดเนี่ยเนาะสาวบนเพิ่นมาแล้วบ่แต่โรงหมอหรือว่าจังใดอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เขาก็เลยลงมาเบิ่งเพิ่นอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องว่าก็ได้ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่า ก็ได้ถามแล้วก็มาแล้วพี่น้องก็ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะเดี๋ยวแต่ตอนนี้เขาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นที่เฮมห้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะไปหาเพิ่นอยู่ข้างในพุ่นแหละเนาะเป็นจังใดแน่เนาะอาการดีขึ้นหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะ มาเบิ่งอาการเพิ่นแหละพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ก็ ยากเวียกแน่เนาะก็หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาข้อยก็อาจจะบ่ได้มาเนาะเพราะว่าข้อยก็เร่งดำนาพี่น้อง เฮ็ดนาเนาะข้อยก็อาจจะบ่ว่างปานใดหั้นแหละพี่น้องข้อยก็ยากเวียกข่อยเนาะ ก็สิไปเบิ่งเพิ่นพี่น้องว่า เป็นจังใดแน่เนาะอาการของเพิ่นเพิ่นมาแต่โรงหมอเลยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง
ที่โจมที่โลกว่าเนาะ
ตอนนี้ค่ะมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง เอาคือมาอยู่พี่แล้วบัดนี้
โอ้ย นอนเหือดอะไร
เป็นอะไรอีกแล้วบัดนี้ฮะ
เก่าอะไร
คือเก่า
เจ็บแขนวันนี้
เจ็บแขน
เอาแขนเสร็จ
นี่แหละพี่น้องอาการเพิ่นกันเนาะ
สักดูอะไร
ฮะ
สักดูอะไร
สักดุ คือว่าไปหาหมอเป็นอะไร
เออไปหาหมอนั่นแหละ มันใส่ชัดอันชะตาจะตีมีนาเนาะนี่ หมอว่าม่วนเลยหมออยู่
หมอว่าบ่ม่วนแล้วบ่อยู่
อืม
เอาตอนไปอยู่ห้องหมอค่ะไปไปได้จังมือบ่ได้บ่ฮอดมือซ้ำ
สองหมื่นเท่า
สองมือผู้ใดเผา
เขาก็เลย
พ่อเผา
อืม
อ๋อ
ว่าม่วนก็บ่อยู่
เออ
คุณ
คือบ่เห็นเปิดพัดลมนี่
ให้จะเปิด
ฮะ
ให้จะเปิดนะบอก
ลูกนั่นแหละ บ่ฮ้อนบ่
ฮอดอะไรนี่เหือแตกมันไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ มันไปชื่อจะละหัวละหาง
อาการเจ็บท้องนี่เป็นจังใดแน่อาการเจ็บท้อง
ไอ้สักดูลายมันเจ็บแล้วนี่
สักดูลายแล้วก็เจ็บถ้าบ่สักก็บ่เจ็บเนาะ
อืมอืม
เข้ามานอนอยู่ในแล้วบัดนี้ฮะ
อืม ทำนอนอยู่ได้แล้ว
อาการสักเป็นอะไรไข้แน่หรือบ่บ่ได้สักบ่อยปานใดบ่
สักกันนั่นแล้ว
สักคือกันแต่ก็บ่บ่อยส่ำตอนได้ออกมาใหม่ๆหรอวะ
อืม เออเออ
เออ ไข้แน่แหละพี่น้องบ่สักบ่อยคือตอนเพิ่นได้ลูกออกมาใหม่ๆเนาะ ตอนนี้เพิ่นเข้ามานอนในใน ในในเฮือนเนาะเพิ่นบ่ได้นอนแล้วคันในนอก เพิ่นเข้ามานอนอยู่ใน ไปหาหมอก็ไปได้สองมื้อกลับมา
มันก็จะบ่อย บ่ให้แต่ว่า
เออ เออ
ไปลูก
เออเออเออ
ไปลูกบอกว่าเลยนี่
เออเออ
ไปลูกก็บอกว่าคลอดเลยนี่เลย
สักเอง เอา ก็คลอดอยู่เฮือนไปสิให้มาคลอดอยู่พี่นะได้โอ้ยเนาะคนเฮาก็ได้ เว้าพี่บ้า เว้าว่าซั่นก็เว้าไป คลอดอยู่เฮือนก็ว่าบ่ไปคลอดอยู่โรงหมอ <laughs> โอ้ยคนเฮาเอ่ย เพิ่นสักเองแหละพี่น้อง เพิ่นก็จ่อยลงแฮงเลย ก็ได้พ่อเพิ่นเผาคือแบบว่าข้อยก็ให้เพิ่นหาคนให้แหละพี่น้องแต่ว่าบ่มีผู้ใดมาเผาเนาะซึ่งยามเวียกยามงานพี่น้องบ่มีไผมาเนาะเพราะว่าผู้ใดก็เร่งน้ำไร่น้ำนาเนาะก็เลยบ่มีผู้ใดมาเฝ้า ข้อยก็ให้พ่อเพิ่นหาให้แล้วเนาะแต่ว่าบ่มีคนเผาพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ จำเป็นก็ต้องอยู่กับลูกนี่แหละ
นี่พ่อไปนะ
มือหันลอยเด้อ
ทางเวทพ่อไปนะเลย
ยามกลางเว้นพ่อไปนาก็อยู่กับลูก
อืม
ลูกเบิ่ง
นี่ผู้บ่าวเราให้คักเลยเราออกไปไทยใหม่นี่ค่ะ
อืม
ช่างกอะไรยังหลังใส่ ญาติไปเอาจะไปใช้ยังสิโหมาใส่ มันแน่อยากเห็นจะต้องเลย
จ่อยลงแฮงเลย
จ่อยให้ เอาบัดเนาะได้ลูกแห้งมาเป็นมันสิแห้งจ่อยแล้วบัด อยากยังกะว่ากินได้สาไปสร้างบัวกิน
เออ พี่สั่งก็บ่ได้กินสารอาหารเจ้าก็บ่ได้กินบ่มีสั่ง
อืม กินอย่างนี้
เฮ้ยมันยามน้ำยากนะนี่แหละ อันนี้ก็เพิ่นก็ ให้ไปเบิ่งให้แหน่สาวบนเป็นจั่งใดแหน่เนาะก็ <laughs> ยากเวียกนี่ก็เพิ่งขึ้นแต่ไร่นานี่ก็เพิ่งขึ้นแต่กลางนาแล้วก็เลย
เมื่อยยังเหนื่อยอ่ะ
ไปส่งลงก็เลยแวะเข้ามาหาพอดี
เหนื่อยมึนมาได้กินยังเลย ลอย
กินก็ฮากบ่ยาฮากแล้วบ่
เออ
กินลงไปก็ฮากออกคือเก่าพี่น้องเพิ่น จักมันเป็นอะไรเนาะ
รักแล้วเห็น
สักแล้วก็เมื่อย ก็จะบ่ได้สิกลับคืนมาคือเก่าเนาะ อุกใจนำ เขาให้ยาบ่มากิน
อืม ให้ยามากินเลย
ให้ยามากินแล้วกินแล้วเป็นจั่งใดแน่กิน
กินเลยเลยแล้วก็เมื่อย
กินก็เมื่อยคือเก่า
อืม กินยาหลายก็แพ้
กินยาหลายก็บ่ได้ มันแพ้ ของกินก็คือเว้าและต้องระมัดระวังอีก ออกลูกใหม่ๆย้านผิดกรรม ไปทางใดเบิดเด้อซะเด็กน้อย
ตั้งเฮือนเลย
เทิงเฮือนพู้น
อืม เป็นสอง ลูกอยากได้แต่เงินไปเศร้าเด้อ
และเด็กน้อยก็แนวนั้นแหละ
ได้เงิน
สักอีกแล้วพี่น้อง ยามบัดมาแฮงก็มาแฮงเนาะ ยามบัดบ่แฮงก็บ่แฮง
ผ่านเป็นไร
มันมึนในแขนบ่ มึนในแขนแล้วมันมันเป็นโลด
เหนื่อยหัวใจว่อยๆ
เมื่อยในหัวใจวอยๆพุ่นน่ะ
ลงหัวใจ
เมื่อยในหัวใจ
เมื่อยหัวใจเต้นแต่คือ สัก
เออสักเมื่อยก็เป็นแนวนี้แหละเฮาสักใจมันก็เป็นแนวนี้แหละ มันเมื่อย
สักแล้วก็ตีหัวใจอยู่ว่า
อืม
หน้าซึ้งแล้ว
สิเฮ็ดแนวใดเนาะ เฮ้ย
ไม่เอา
จ่อยลงแฮงเลยอันนี้ก็จักสิช่วยแนวใดแหละอันนี้ก็ได้
อาเมื่อยแล้วก็เมื่อยว่า
บัดอาบน้ำเด้อซะผู้ใดซะเอาไปอาบ
อาบก็พูดแล้วชมไป
เออ
พ่อคือไป พ่ออาบน้ำช่อย
เออ พ่อบ่พ่อก็ลูกเออใครดอก
อืม
ยังเด็กน้อยก็ยังเอาไปอาบน้ำได้
พ่อโจมไปกับหลาน
เพราะว่าช่วงนี้ ฮะ
โจมไปกับหลานน่ะได้พ่อ
เออ
สารพ่อแบบนี้จะบ้าแบบนี้
ก็บ่มีไผอยากให้เป็นดอกเฮ็ดได้ซะมันจำเป็นเลยเบิ่งกันไปนี่แหละเฮาก็ได้
พ่อก็โจมลูกแหละยันบาปแบบนี้
เฮ็ดจั่งใดซะบ่มีไผอยากให้มันเกิดเนาะ ก็มันเป็นไปเลย ก็ยอมรับเอาแหละ ฮอดมื้อดีมื้อเช้าก็สิดีสิเซาหั้นแหละ สู้ต่อไป
พ่อเลยพ่อก็คืออะไร
เงินที่เพิ่นช่วยก็ยังเหลือหลายอยู่หรอวะ
บดตลาด
เบิดไปล้านหนึ่งไปหาหมอหาได้ เออ
อ่านไปเพื่อสวยล้าน
ล้านปลาย นั่นแหละ พยายามใช้ตัวที่จำเป็นเอาไว้ปิ่นปัวเจ้าของนี่แหละ อดเอา มันหักสิดีสิเซาหั้นแหละ กินยาเย็นอยู่นะเดี๋ยวนี้
ยากเลยเนี่ย
อยากกินเลย
อืมหมด มันหมดอย่างเดียว
ซุมื้อนี่บ่ได้กินยาอิหยังเลยบ่อยู่ซื่อๆนี่น้ำฮงน้ำร้อนเด้อซะต้มอยู่
นี่มาจุ่มอยู่
ต้มแล้วนี่เลยนะได้
ยัง ไม่ต้องตุก
ต้มน้ำร้อนต้มน้ำซื่อๆนี่ ต้มกินกับหยัง
มันบ่มีเลยค่ะ หวานยาก็บ่มีพอก็บ่ซื้อให้
พ่อบ่ได้ซื้อให้ พ่อเพิ่นบ่ได้ซื้อหวานซื้อยา หรือว่า เพิ่นซักพี่น้อง หรือว่าย่านย่านมันพิษกับโรคเพิ่นนี่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะข้อยก็บ่ฮู้คือกัน เรื่องแบบนี้พี่น้อง
ไปซื้อน้ำแล้วน้ำเวียดไปซื้อนะ
เออ
ทาน ซื้อ
สิต้มบ่น้ำร้อน
ต้มต้มก็ต้ม
เฮ็ดช่างเด้อยู่เทิงน่ะ ตอนนี้ก็ต้มน้ำร้อนให้เพิ่นพี่น้องเนาะ แต่ว่า ก็บ่มีหืดมียาดอก ข้อยก็ บ่ฮู้คือกันเนาะ ต้มให้เพิ่น ฮ้อนก็ฮ้อนบ่ย้านยุงกินบ่ค่ำจักหน่อยพุ่นว่ากลางมุ้งฮะ อยู่ก็อยู่ในบ่อนมืดๆ อาการเพิ่นก็คือที่เห็นนี่แหละพี่น้องเนาะก็ยังคือเก่า แต่ก็ ยังไข้แต่ยังได้ว่าได้เบิ่งแต่แม่เพิ่นเนาะ เพิ่นคือวังหันเพิ่นได้เบิ่งทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องแต่ตอนนี้ลูกเพิ่นก็ มีผู้ใจดีใจบุญเอาไปเลี้ยงแล้วก็ไข้แน่เนาะ ตอนนี้ก็มีแต่เบิ่งแต่แม่เพิ่นอย่างเดียว อาการชักของเพิ่นก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งอาการถามอาการเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้ว่าเป็นจังใดแน่เนาะ หลังจากที่เพิ่นมาแต่หาหมดหาหมอหั่นแหละพี่น้อง อาการเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะ ก็นี่แหละเนาะพี่น้องแบบอาการเพิ่นก็ยังคือเก่าไปหาหมอกินยาอิหยังก็แล้วเนาะ แต่ว่าอาการชักของเพิ่นก็ยังคือเก่าแต่ว่าท้องหาคันแม่นว่าบ่ซักบ่อยเพิ่นก็บ่เจ็บพี่น้องเนาะคันเพิ่นซักบ่อยแล้วก็สิเจ็บเนาะ ก็ลีโตนเพิ่นก็บ่ฮู้เฮาก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ก็ซักบ่เซาจักเทื่อ ก็บ่มีไผเบิ่งก็คือพ่อยามกลางเว้นสิเพิ่นก็ออกไปนาเนาะพี่น้องหา ดำไร่ดำนาแหละเนาะเพิ่นก็บ่มีผู้ใด แล้วก็แบบ คันสิจ้างคนมาเบิ่งก็บ่มีผู้ใดมาพี่น้องเพราะว่า ทุกคนก็ลงไร่ลงนาเบิดหั้นนะว่าง่ายบ่มีผู้ใดว่างเลยพี่น้องเอ้ย ก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะก็ลุโตนเพิ่นหลาย <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาถามเบิ่งอาการเพิ่นเนาะที่เพิ่นไปหาหมดหาหมอมาเป็นจังใดแน่อาการเนาะดีขึ้นละบ่หรือว่าจังใดแต่ก็มาถามแล้วก็ยังคือเก่าอะไรพี่เนาะไปอยู่ได้สองคืนพี่น้องเพิ่นไปอยู่โรงหมอได้สองคืนเนาะแล้วก็มา ก็โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้เขาก็สิ เมื่อแล้ว <laughs> ก็ลงมาถามเพิ่นพอไปส่งสาวสาวลงเนาะก็เลยแหวเข้ามาหาเพิ่นเลย ส่งสาวบนแหละก็เลยเอ้ยสาวลงเนาะไปส่งสาวลงก็เลยได้แหวมาหาเพิ่นก็ ก็เลยมาถามอาการเพิ่น ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง